โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาจัด ID กันในเว็บ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปจัด ID กัน ผมก็มีโค้ดมาแจกทุกคนกันนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมเลยนั่นเองนะครับ เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับทุกคน VIP KLN 3นะครับ ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมได้ 5 บาทนั่นเองนะครับ ทุกคน นี่นะครับผมการเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพอยฟรีของเรานะครับ ทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะไปจัด ID กันนะครับผมวันนี้ เราก็จะมาเลือก ID กันก่อนนะครับผม ก็เราได้ทำการจัด ID เข้ามาใหม่แล้วนะครับทุกคนใครที่สนใจก็ลองมาจัดกันดูได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ยังลดพิเศษอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะจัดเป็น ID บัตรแรแล้วกันนะครับ ทุกคน ID นี้เลยนะครับผมก็ก่อนที่เราจะจัด ID กันได้ เราจะต้องเติมเงินกันก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็ใครที่สนใจอยากเติมเงินก็สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ ทุกคน ใครที่เติมไม่เป็นเขาจะมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมเป็นคลิปวิดีโอสอนเติมเงินนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาจัด ID กันนั่นเองนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน 99 point นั่นเองนะครับ ทุกคนก็บวกโค้ดของเรา 5 บาทนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปจัด ID กันเลยดีกว่านะครับผมที่เราจะเอาก็เป็น ID หมัดแรนั่นเองนะครับทุกคน ก็รุ่นรับของแรปืนเลเวล7ด้วยนะครับผมหมัด4-6นั่นเองนะครับผมกดซื้อไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับทุกคนก็ยินดีด้วยผู้ได้รับ ID หมัดแรนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีเมล Facebook แล้วก็รหัสผ่านนั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า ID หมัดแรของเราแล้วมีอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนเข้าไปดูในเกมกันเลย โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ID หมัดแรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ มีเป็นด้านของหมัด เลเวล5ด้วยนะครับ ทุกคน นี่เลย โคตรตึงนะครับทุกคน ไอชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีท่าขี่กวางด้วยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ID หมัดแรนะครับ ทุกคนถ้าใครสนใจก็ลองไปจัดกันดูได้นะครับ ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ